ลูกไฟลึกลับเหนือตุงกุสคา แม่น้ำตุงกุสคาตั้งอยู่ในไซบีเรียตอนกลางของประเทศรัสเซีย ดินแดนที่หนาวเหน็บอย่างรุนแรง และด้วยความแร้นแค้นของพื้นที่ทำให้บริเวณแถบนี้แทบไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เลย แต่ในช่วงเช้าของวันที่ 30 มิถุนายน พ.ศ. 2451 ได้มีคนเห็นเหตุการณ์ลูกไฟลูกหนึ่ง พุ่งด้วยความเร็วสูงผ่านท้องฟ้าเหนือบริเวณแม่น้ำตุงกุสคา หลังจากลูกไฟพุ่งผ่านไปเพียง 2-3 วินาที เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว เหมือนโลกจะถล่มทลาย นักวิทยาศาสตร์สมัยนั้นประมาณว่า พลังระเบิดมีความรุนแรงเท่ากับการระเบิดของลูกระเบิดปรมาณูขนาด 15 เมกะตัน ความร้อนจากการระเบิดได้ทำให้เกิดไฟป่า ลุกไหม้เผาต้นไม้ที่ขึ้นในพื้นที่ 2,000 ตารางกิโลเมตร มีต้นไม้อีกหลายหมื่นต้น ล้มเอนราบเสมือนถูกลมพายุพัดกระหน่ำอย่างรุนแรง พลังระเบิดอันมหาศาลได้ทำให้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 5 ตามมาตราวัดริกเตอร์ และความร้อนในบริเวณนั้นทำให้ผู้คนที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ห่างจากตำแหน่งระเบิดออกไป 70 กิโลเมตร ถึงกับต้องถอดเสื้อผ้าที่กำลังสวมอยู่ เพราะผ้าจะลุกไหม้ ประวัติศาสตร์ยังได้บันทึกอีกว่า เป็นเวลานานหลายวันหลังการระเบิด ท้องฟ้าในเวลากลางคืนในประเทศแถบนั้นมีสีส้ม และสว่างมากถึงขนาดที่ทำให้ผู้คนสามารถอ่านหนังสือได้โดยไม่ต้องใช้ตะเกียง เรื่องที่นับว่าแปลกแต่จริงก็คือ ไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนใดสนใจการระเบิดครั้งนั้น ต้องรอนานถึง 19 ปี จึงมีผู้เดินทางไปค้นหาความจริงที่ตุงคัสกา สาเหตุคงเป็นเพราะตุงคัสกาอยู่ไกลและเต็มไปด้วยอันตรายนั่นเอง เหล่านักวิทยาศาสตร์รุ่นแรกๆที่เดินทางไปถึงที่นั่น ได้พยายามค้นหาหลุมอุกกาบาต แต่ไม่มีใครเห็นหลุมหรือก้อนอุกกาบาตอะไรเลย สิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือ ต้นไม้ที่ถูกไฟเผาไหม้มากมายเท่านั้นเอง ความลึกลับของการระเบิดในไซบีเรียครั้งนั้น ได้เป็นเรื่องที่ผู้คนโจษจันกันมากมาย และนักวิทยาศาสตร์เองก็ได้ให้ความสนใจมาจนถึงทุกวันนี้ว่า วัตถุฟากฟ้าที่พุ่งเข้าถล่มทลายตุงกัสกาในครั้งนั้น คือดาวหางหรืออุกกาบาตหรือดาวเคราะห์น้อยกันแน่ ในการอธิบายสาเหตุการระเบิดเหนือตุงกัสกาในครั้งแรกๆนั้น ชาวบ้านทั่วไปคิดว่าการระเบิดเกิดเพราะโลกกำลังจะแตก แต่ทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ไม่ได้คิดว่าเกิดเพราะโลกเราจะแตก แต่เป็นเพราะว่าวัตถุฟากฟ้าก้อนหนึ่งที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวประมาณ 50-100 เมตร ได้ถูกชั้นบรรยากาศของโลกที่ระดับความสูง 10 กิโลเมตร เสียดสีจนลุกไหม้หายไป แต่ปัญหาของความเชื่อนี้ก็คือ ผลจากการลุกไหม้จะต้องมีเศษหลงเหลืออยู่ แต่ก็ไม่มีใครพบเห็นหรือเก็บชิ้นส่วนอะไรได้เลย เศษหินดินที่เกิดจากการเผาไหม้ไปตกที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ ปัญหาที่น่าสงสัยอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ถ้าดาวที่ระเบิดนั้นเป็นดาวหางแล้ว ดาวหางซึ่งประกอบด้วยก้อนน้ำแข็ง ดินและหิน ควรจะระเหิดไปหมด แต่ถ้าอานุภาพรุนแรงของการระเบิดอย่างที่เห็น ดาวหางจะต้องมีน้ำหนักถึง 1 ล้านตัน และถ้าหากดาวที่ระเบิดเป็นอุกกาบาต เราก็ควรจะเห็นชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กหลงเหลืออยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุบ้าง แต่การสำรวจเท่าที่ทำมาจนถึงปัจจุบัน เราไม่พบเหล็กปริมาณมากในบริเวณนั้นแต่อย่างใด ในวารสารเนเจอร์ฉบับเดือนตุลาคม พ.ศ. 2538 ได้รายงานว่า จากหลักฐานที่มีแร่เอริเดียมมากผิดปกติในบริเวณนั้น และหลักฐานฝุ่นละอองขนาดเล็กปริมาณมากในยางของต้นไม้ที่ขึ้นในบริเวณนั้น ได้คำนวณพบว่า ดาวที่ตกเหนือ Tunguska เป็นดาวเคราะห์น้อยที่มีองค์ประกอบหลักเป็นหิน และดาวดวงนี้ขณะตกมีความเร็วตั้งแต่ 1-2 กิโลเมตรต่อวินาที ความกดดันและความหนาแน่นของชั้นบรรยากาศโลกทำให้มันเสียดสีกับอากาศจนดาวลุกไหม้ และแตกละเอียดเป็นเศษเล็กเศษน้อยที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ 1-3 เซนติเมตร และมีอุณหภูมิที่สูงถึง 6,000 องศาเซลเซียส เศษเล็กเศษน้อยที่แตกละเอียดนี้เอง ได้แปรสภาพเป็นพายุฝุ่นพุ่งสู่ท้องฟ้า และเมื่อแสงอาทิตย์ตกกระทบฝุ่นละอองเล็กๆ แสงสะท้อนทำให้ท้องฟ้าสว่างไสว คุณค่าของการค้นพบครั้งนี้อยู่ที่ว่าทำให้เราล่วงรู้ว่าในยุคอดีตเคยมีดาวเคราะห์น้อยพุ่งเข้าชนโลกมาแล้ว และการชนนั้นได้เกิดในบริเวณที่ไม่มีคนอยู่อาศัย จึงไม่มีใครได้รับอันตราย แต่หากการพุ่งชนนั้นเกิดในบริเวณที่มีผู้คนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น ความสูญเสียอย่างมหาศาลก็คงจะติดตามมาอย่างไม่ต้องสงสัย